กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ รายงานสภาพอากาศประจำวัน ขอคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหากเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆขอบคุณครับ สภาพอากาศวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ครับ ร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ และประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งครับ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในระยะนี้ไว้ด้วยครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยครับ ส่วนสภาพอากาศในวันนี้ครับ ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่าน พิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนม กาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรี สมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรครับ กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ